ขอ พี เก้าสิบ ถาวรนี่ พี เก้าสิบ ออกมาแต่ได้อย่างละเจ็ดวันนะครับก็ หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกด์หน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม โจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้เลย นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันถึงศุกร์กลับมาอีกแล้วนะครับห้าวันนะครับรับสกินปืนฟรีนะครับ แค่ลงไปเล่นในครบเวลาเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็ลองลงไปเล่นไปแล้วนะครับ ก็ได้มานะครับสองกล่องนะเราก็มารับกันเลยครับท่านผู้ชมนี่ กล่องนี้ครับเป็นกล่องโจเซฟนะครับ มีโอกาสได้สกาเหลืองนะแล้วก็ปืนอีกมากมาย เปิดไปครับได้สกาครับ ผมมีสกาชมพูแล้วไม่ใช้ สองกล่องครับขอ พี เก้าสิบ ถาวรนี่ พี เก้าสิบ ออกมาแต่ได้อย่างละเจ็ดวันนะครับ ก็ เอ๋ยไม่เป็นไรครับ เราก็ไปสะสมกันต่อนะสายฟรีก็อย่าลืมนะครับ ลงเล่นโหมดไหนก็ได้ยกเว้นฟรีสไตล์นะครับ แล้วก็จะได้นะครับ เราก็ สามารถที่จะลงไปเล่นนะครับ แล้วก็รอรับของกันได้นะครับ อืม เออผมกลัวมากแล้วว่าเสียงเพลงจะติดไปในคลิปนะแล้วผมจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ทางบ้านผมก็อารมณ์ดีเหลือเกินครับ เปิดเพลงแต่เช้าเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ ของที่เราได้รับมาก็จะเป็นสกินปืนนะก็คือวิธีเล่นก็คือน้องเล่นโหมดไหนก็ได้ครับ แต่พี่ไปเล่นโหมด rank มาแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่าพี่เก็บอยู่ ไม่แน่ว่า พี่ใกล้แล้วล่ะ ไม่แน่ว่าพี่อาจจะ อาจจำเป็นจะต้องโซโล่อีกสักตาสองตานะครับ เพื่อจะเอาให้ได้เองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เหมือนเล่นทีมแล้วขึ้นยากมากนะครับ ขนาด คือค่าสี่ค่าห้าถ้าติดสิบเนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ คือ ติดที่เจ็ดที่แปดที่ห้าเนี่ยไม่ขึ้นนะ ไม่บวกนะ ลบลบสิบบวกสิบแล้วก็เท่าเดิมนะครับ ก็คือแบบ ถ้าไม่ติดที่สามที่สองที่หนึ่งจริงนี่ไม่บวกเลยนะครับ ก็คือเราเล่นโหมดไหนก็ได้ครับหรือถ้าใครขี้เกียจเล่นก็โหมดล่าวิญญาณครับ เอาตัวไปยืนไว้ก็ได้ครับ คือว่ายืนให้คนอื่นเขาฆ่าเล่นนะครับคือเราถ้าเราไม่สนใจอะไรมากนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
เราก็จะทำอย่างนั้นได้นะครับแล้วเราก็จะ ได้มาฟรีๆนะครับไหนดูซิวันนี้มีอะไรมามั่ง ของเด็ดเฉพาะวันนี้อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับโอ้ยกล่องลุ้นชุดอวกาศเจ็ดเพชร เฮ้ยเดี๋ยวนี้เหมือนกล่องปืนจะไม่ค่อยมีครับได้เป็นกล่องชุดแทนเนอะ สิบสี่เพชรครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ อือหือได้เสื้อครับ ไม่ได้ชุดอวกาศครับ ใครเชิญจังเลย <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยเสื้อนักเรียนเหรอเจ็ดเพชรเองเหรอเนี่ยไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ โอเคครับเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วก็ นี่ครับเมื่อเราใช้เพชรไปแล้วเราก็มารับเพชรคืนสามเม็ดนะครับก็ เนี่ยกิจกรรมมีห้าวันนะครับเนี่ย มีรูปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีปืน เอ็ม สี่ หนึ่ง มี เอ็ม พี สี่สิบ มี อะไรเนี่ย เอ เค ป่ะ แล้วก็ เอ็ม สี่ หนึ่ง แล้วก็สกาน้ำนะครับก็เอาว่า อย่าลืมมาเล่นกันนะครับสำหรับสายฟรีทุกคนนะครับเหมาะนะครับเหมาะสำหรับสายฟรีนะครับที่ควรจะเก็บไว้นะครับดูก่อนว่า ไอ้นี่ผมครบยังเอ่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่านี่ผมได้ครบยังยังนี่นะโอ้เหลือตัวปืนครับส่วนกระเป๋าได้ไปแล้วกระเป๋าก็สวยดีนะครับก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับไปแล้วคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับมาบอกแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ